สวัสดีครับสมาชิกแฟนเพจและสวัสดีสมาชิกกลุ่ม ไลน์ แอด Rich ขีด Rich ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปกันเลยก็แล้วกันนะครับก็จะเจอกับการวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันวันละสามคู่เหมือนเดิมครับไปเริ่มที่คู่แรกของคืนวันจันทร์นะครับไปกันที่เซกุนดาสเปนกันก่อนครับเวลาตีสามตรงนะครับกิโรนาเปิดบ้านเจอกับลาสพาลมัสกิโรนาเนี่ยมีสิบสี่แต้มนะครับเกมล่าสุดบุกเสมอซาราโกซามาสองต่อสองนะครับตัวหลักๆยังมีเอเดครับกูน่าเป็นเบลตอสเล่นกับซิลล่าเหมือนเดิมนะครับฝั่งของลาสปาลมัสเนี่ยมีสิบสามแต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเรอัลโอเบียโดมาหนึ่งต่อสองนะครับมีคิเรียนครับหน้าเป้าเป็นไซคิโออาราโจนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันกิโรนาเปิดบ้านชนะหนึ่งต่อศูนย์ครับก่อนเกมเขายกให้กิโรนาเหนือกว่าเล็กน้อยในฐานะเจ้าถิ่นนะครับผมว่าเป็นเกมที่มีโอกาสที่กิโรนาจะเก็บสามแต้มได้ค่อนข้างสูงมากนะครับหลังช่วงหลังนี่เป็นทีมที่เล่นในบ้านได้ดีครับแม้ว่าจะมีเสียตัวผู้เล่นไปเหมือนกันนะครับแต่ว่ากิโรนาก็เป็นทีมที่เคยเล่นอยู่ในลาลิก้านะครับและเพิ่งจะหล่นลงมาครับยังไงชอบไปที่กิโรนาจะเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อยหนึ่งประตูได้ครับ ที่เหลือเนี่ยไปที่ฟุตบอลจูบิลาลีกของเบลเยียมทั้งสองคู่นะครับที่เตะคืนนี้ครับเวลาเที่ยงคืนสี่สิบห้า เอฟ ซี ไอโฮเฟนอันดับสิบสามจะเปิดบ้านเจอกับทีมบ๊วยอย่างดอเดช เอฟ ซี ไอโฮเฟนเนี่ยมีสิบสองแต้มนะครับเกมล่าสุดบุกแพ้โวเลนดัมมาศูนย์ต่อสองนะครับตัวหลักมียานฟานเดอร์ซานเด้ครับแล้วก็ฮูเก้โบเตอร์มันส์นะครับฝั่งของดอเดชเนี่ยมีห้าคะแนนครับเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับจองอูเทรกไปศูนย์ต่อสามนะครับคู่หน้าเป็นนิคลาสอากราฟิโอติสจะเล่นกับจานี่ดอสซานโตสนะครับฤดูกาลที่แล้วเจอกัน เอฟ ซี ไอโฮเฟนนี่เปิดบ้านถลุงไปห้าประตูต่อหนึ่งนะครับแน่นอนก่อนเกมไอโฮเฟนถูกยกให้เหนือกว่าครับคือปัญหาคือดอเดชเนี่ยทีมเยือนเล่นแย่มากนะครับเล่นเยือนมาห้านัดนี่แพ้รวดนะครับแล้วก็โดนถลุงไปยี่สิบประตูครับค่าเฉลี่ยนี่เกมหนึ่งโดนไปสี่ลูกนะครับดังนั้นมาเจอไอโฮเฟนที่เด่นในบ้านอยู่แล้วนะครับแม้ว่าฤดูกาลนี้จะฟอร์มดูตกลงไปครับแต่ว่าเกมแบบนี้เจอบ๊วยน่าจะทำได้ครับไอโฮเฟนจะชนะแน่ครับหนึ่งประตูมีแน่ลุ้นประตูที่สองเชียร์ เอฟ ซี ไอโฮเฟนนะครับ ปิดท้ายที่เวลาตีสามตรงครับอีกคู่หนึ่งครับจองอูเทรกอันดับสิบสี่เปิดบ้านเจอกับโรดาเจซีอันดับสิบจองอูเทรกมีเก้าคะแนนครับเกมล่าสุดบุกถล่มดรอเดชมาสามต่อศูนย์นะครับแนวรุกมีโมฮัมหมัดมาลาฮีดาเนียลอาซานีรวมไปถึงเยเรดี้ฮิลเตอร์มันนะครับฝั่งของโรดาเจซีเนี่ยมีสิบสามแต้มครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอเดนบอชศูนย์ต่อศูนย์นะครับมีฟาเบียนเซเรนโลอันอัลเบิร์กนะครับรวมไปถึงยอร์ดี้ครูชเป็นตัวที่เด็ดฤดูกาลที่แล้วเจอกันจองอูเทรกเอาชนะไปกลับแบบเหลือเชื่อเหมือนกันนะครับก่อนเกมคืนนี้เขายกให้โรดาเจซีบุกมาเหนือกว่านะครับอย่างที่ผมบอกไปครับบอลมันมีสถิติเจอกันอยู่ครับเกมแบบนี้จองอูเทคเล่นในบ้านและยิ่งเฉพาะพึ่งถล่มดอเดชมาด้วยน่าจะมั่นใจครับดังนั้นซื้อสองมุมเชียร์จองอูเทคจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยในคืนวันนี้ครับสรุปสามทีมครับชอบไปที่กิโรนา เอฟ ซี ไอโฮเฟนและจองอูเทคนะครับเหมือนเดิมนะครับฝากไปด้วยสำหรับ ไลน์ แอดของเรา แอท rich ขีด rich ขอให้ทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับสวัสดีครับ